ล่องเรือมาไกลจากสุขุมวิทเพื่อมาตะลุยกินที่ตลาดท่าน้ำนนท์ฉันลอยมาไกลขนาดนี้ก็ต้องกินให้คุ้มเท่านั้น save คลิปนี้เก็บไว้ดีเลย
ดิฉัน เตรียม อ่ะ
มาบอกวิธีมาง่าย ๆ ก็คือนั่งเรือมานะคะ ดิฉันว่าง่ายสุดได้ชมวิวด้วยมาด้วยร้านแรก
เปิด
เป็ดพะโล้ข้างโรงรับจำนำนนทบุรีเจ้าเก่าร้านนี้คือเป็ดพะโล้อร่อยระดับ
เรา
top ๆเลย
สั่ง
ครึ่งตัวได้จุก
เนื้อ
เนื้อเป็ดตุ๋นมาดีน้ำพะโล้ซึมเข้าไปทุกอณูกินกับน้ำพริกตำก็คือเลิศชิมน้ำเก๊กฮวยในตำนาน
แวะ
30 ปีป้าสุจะเป็นน้ำเก๊กฮวยแบบเกล็ดน้ำแข็งอะแกหวานกำลังดีสดชื่นสุดๆ
ที่นี่ก็ กินแล้วสด
อีก item หนึ่งที่แนะนำเลยนะก็คือน้ำใบบัวบก อร่อยไม่เหม็นเขียวกินง่ายมาก มาท่าน้ำนนท์ไม่แวะนนเบเกอรี่ได้ยังไงคะคุณแม่ ที่นี่เขาเลื่องชื่อเรื่องขนมที่ค่าตัวน่ารักสุดๆ
แม่
สายเบเกอรี่ต้องมาลอง ขอแนะนำเป็นตัวนี้ขนมปังเดนิชหมูสับไข่เค็มขนมปังก็คือนุ่มๆไข่เค็มเต็มคำเวอร์ส่วนหมูก็คืออร่อยเลยนะ
ขนม ต่อไป
เป็นเมนูฮิตเอแคลร์ทำสดแป้งนี่คือนุ่มกำลังดีเลยก็จะออกแบบนุ่มๆเลยแกตัวว่ายังไม่โดนใจเท่าไหร่ที่เกาเหลาเมืองนนท์ตำนาน
ตัว ไส้ ส่วน ต่อกัน
50 ปี ร้านนี้คือคนเยอะมากเมนูเด็ดที่ต้องสั่งเลยนะคะ
เม
ก็คือเกาเหลาเนื้อนั่นเองแต่ละอย่างคือทำมาดีมากไม่เหนียวเลย
แต่
เอ็นก็คือนุ่มละลายท้ายด้วยลูกชิ้นเนื้อปิ้งโคตรเด็ดโคตรอร่อยรักข้าวเหนียวมูนนี่ต้องรีบพุ่งมาที่ร้านนี้เลยข้าวเหนียวแม่ประไพศรี
ตบ ใคร หลัก
เขาจะขายข้าวเหนียวมูนเป็นโลนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนพร้อมหน้าต่างๆ
ดิฉัน
ลองเป็นหน้าสังขยาจ้าเสิร์ฟร้อนๆพร้อมกะทิเลยแม่ค้าบอกว่ากะทิที่นี่เป็นกะทิแท้ๆเลยจ้ากะทิเปล่าๆคืออร่อยมากสังขยาหวานกำลังดีกินทุกอย่างพร้อมกันหมดก็คือแสงออกปากมาเป็นร้านขนมฝรั่งแม่ไนหรือขนมไข่ว่ากันว่าเป็นเจ้าเด็ดเลยตัวน่ารักมากขนมก็อร่อยเลยนะเนื้อนุ่มๆหอมๆหวานนิดๆกินคู่กับกาแฟนี่ว่าเลิศไซส์ปกติแล้วก็ไซส์ใหญ่ชอบขนมไข่แวะมาตำกันจ้าสายแซ่บแบบดิฉันต้องไม่พลาดร้านนนตำแลประเดิมความแซ่บด้วยเกาเหลาทะเลรสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจปูมาสดมากอร่อยไม่พูดเยอะเอาเป็นว่าไปลองเองดีกว่า
เสิร์ฟ แม่ แอบชิม สั่ง ยิ่ง ตอบ เขา อี มีทั้ง ใคร สาย รวม อร่อย มาต่อ
กันที่ปังปัง 85 องศาร้านที่จอสระอึงมากนี่ไม่ใช่ร้านขนมปังแต่เป็นขนมปังไส้ให้เลือกเยอะมากสำคัญก็คือค่าตัวหลักสิบฟังไม่ผิดค่ะหลักสิบจริงๆขนมปังนางก็คือใหญ่กว่าหน้าเราสุดๆขนมปังนุ่มไส้แน่น
เป็น เพราะ มี ที่ ชิ้น ขนม
หมูหยองเอยไส้กรอกเอยก็คือมาแบบทะลักทะลักเลยส่วนไส้ฝอยทองก็คือหวานกำลังดีท้ายด้วยร้านกุยช่ายเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ส่วน ปิด
เอ้ยไม่ใช่เจ็ดรสค่ะ เราสั่งแบบรวมมาเลยนะอยากลองกินทุกรส
เรา
นางก็จะมาลูกเล็กๆ พอดีค่ะแป้งก็จะออกนุ่มๆหน่อยกินกับน้ำจิ้มสูตรทางร้านด้วย
ตัว ต้อง
จากที่ได้ลองทั้งหมดชอบไส้กุยช่ายกับหน่อไม้ที่สุดจะมากินเล่นๆ
ใจ ว่า
แต่ก็แปะไปตั้ง9ร้านมีร้านเด็ดๆแถวนี้อีกแปะมันเลิศ
ใคร